ทำไมถึงต้องมีการขลิบ เมื่อเด็กชายโตขึ้น น้องชายของเขาเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น และน้องชายเนี่ยก็จะมีหมวกหุ้มอยู่ หรือที่เรียกกันว่าหนังหุ้มปลาย เมื่อน้องชายของเขาโตขึ้น แล้วถ้าหากว่าหัวของน้องชายเนี่ยมันใหญ่กว่าหมวก หัวของมันเนี่ยก็จะสามารถโผล่ออกมาพ้นหมวกออกมาได้เองตามธรรมชาติ แต่ถ้าหากว่าหมวกมันใหญ่กว่าหัว หัวของน้องชายก็ไม่สามารถโผล่ออกมาเองได้ค่ะ ต้องใช้มือช่วยดึงหมวกให้หัวโผล่ออกมา แต่ถ้าดึงยังไงดึงยังไงก็ไม่ออก ก็ต้องไปถอดหมวกออกค่ะ นั่นก็คือการขลิบนั่นเอง เหตุผลที่ต้องขลิบนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าหากว่าหัวของเราเนี่ยมันมีหนังศีรษะที่สกปรก มีเหงื่อออก มีน้ำมันจากรากผมมาสะสม มีรังแค แล้วก็อาจจะมีเหาด้วย หัวของน้องชายก็เหมือนกันค่ะ ถ้าหากว่าหนังหุ้มปลายเนี่ยมันไม่เปิดออก มันไม่สามารถโผล่หัวออกมาพ้นหนังหุ้มปลายได้ มันก็จะทำให้มีคราบสกปรกต่างๆเนี่ยมาหมักหมมอยู่ ทั้งเวลาที่ปัสสาวะ มีฝันเปียก มีน้ำอสุจิออกมา มีน้ำหล่อลื่นออกมา ถ้าหนังหุ้มปลายไม่สามารถเปิดออกทำความสะอาดได้ ปิดอยู่แบบนั้น มันก็จะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้หมักหมมอยู่บริเวณหัวของน้องชาย แล้วก็ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่าย นอกจากติดเชื้อคนเดียวแล้วยังไม่พอ เวลาไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่น ก็จะเอาเชื้อโรคต่างๆเหล่านี้ไปแจกให้กับสาวๆด้วย เพราะฉะนั้นการขลิบจะช่วยให้คุณผู้ชายเจ้าของน้องชายเนี่ยลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ แล้วก็ลดอัตราเสี่ยงในการเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ให้น้อยลงได้ด้วย องค์กรอนามัยโลกนะคะ จึงแนะนำให้เด็กผู้ชายทุกคนเนี่ยควรจะไปขลิบ เพราะจะช่วยยับยั้งการแพร่กระจายของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ลงได้มาก ลดการเกิดโรคมะเร็งองคชาต มะเร็งปากมดลูก ที่เกิดจากการติดเชื้อ HPV ที่สะสมในหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศชาย และที่บางคนนะคะ เคยได้ยินมาหรือมีความเชื่อว่าการขลิบจะทำให้สมรรถภาพทางเพศลดลง อันนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ มีงานวิจัยยืนยันแล้วว่าการขลิบไม่ได้มีผลทำให้สมรรถภาพทางเพศลดลง